สำหรับใน โปรเจกต์ของนาฬิกานี้นะครับเราจะมาสร้างนาฬิกาเหมือนอย่างตัวอย่างเขาทำ พอคลิกปั๊บจะแสดงวันที่แล้วก็เวลาขึ้นมา ทีนี้ นาฬิกาของเขาเนี่ยทำอย่างไร นะครับเรามีวิธีการอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าในโปรเจกต์ตัวนี้พอเราคลิกที่ ต้นฉบับที่เขาทำมา จะพบว่า มันเป็นเขาทำเป็น label 1กับ label 2เพราะฉะนั้น เราต้องลากโปรเจกต์ของเราเนี่ย ให้มี label อยู่2ตัวคือ label 1กับ label 2นะครับจากนั้นเรามาเซต พวก property ต่างๆให้ได้เหมือนเขา อันดับแรกก็คือ background เราจะเห็นว่าเขาเซต background เป็นสีเหลือง แล้วก็ fore color ตัวนี้เขาเซตเป็นสีน้ำเงิน ส่วนตัวฟอนต์ตัวนี้เขาใช้เป็น Arial แล้วก็เซตตัวสีนั้น แล้วก็เป็นหนาขนาด36งั้นเดี๋ยวเราจะลองมาเซตให้ได้ตามเขาดูนะครับ ที่ label 2เราก็เซต back color เป็นสีเหลือง เข้าไปใน palette นะครับอันดับที่2ก็คือ caption เราก็เซตเป็น Times เหมือนเขา ตรงนี้ครับ caption label 1เราเซตเป็น Times จากนั้นตรง justify เราก็เลือกเป็น center เหมือนกัน แล้วก็มาที่ font นี่ MS Sans Serif มันจะมีข้อจำกัดคือฟอนต์มันได้แค่ขนาด24เราเลยเปลี่ยนไปเป็น Arial เอาเลยแล้ว ต้องอยู่ในส่วนของตัว A อยู่ไหน Arial นี่ครับเจอแล้ว Arial เลือกเป็น36และเลือกเป็นแบบหนาเราก็ได้ตัวหนังสือแบบหนาขึ้นมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าสีจะเห็นว่า fore color ยังเป็นสีดำนะครับให้เราเลือกเป็นสีน้ำเงิน เราก็จะได้กล่องของตัวแสดงเวลาที่มีหน้าตาเหมือนกับต้นฉบับแล้ว ต่อมาเรามาดูกล่องของเดทนะครับเดทอันนี้เขาใช้เป็นสีดำธรรมดา เราก็ลองดูเขาใช้อะไร MS Sans Serif เป็นขนาด18นะครับ เพราะว่าตัวเดทนี่อาจจะมีข้อความยาวหน่อย fore color ดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเซตตัวนี้ของเรา ให้มี ฟอนต์เหมือนเขา
มันเป็นขึ้นมาคือ
ก็คือให้เป็น Arial เช่นกันนะครับ Arial แล้วไปขนาด 18 โบ ตรงนี้ยังเป็น label 2 อยู่เราก็แก้ไขให้เป็น date จากข้อความนี้ยังจัดชิดซ้ายเราก็แก้ให้มาเป็น center คราวนี้เราก็จะได้ text box ที่ไว้แสดงผลเหมือนกับต้นฉบับแล้วนะครับ ทีนี้ต้นฉบับเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นนาฬิกาเดี๋ยวเราดึงมาดู เราจะพบว่า มี timer อยู่2ตัวคือ timer 1กับ timer 2 timer 1กับ timer 2นะครับ timer แต่ละตัวเนี่ยจะ set interval ไว้ 1,000 ก็หมายถึง 1,000 millisec แล้วก็ enable เป็น true ทั้งคู่ เราก็มาเซตโปรเจกต์เราให้ ตรงนี้เอา timer มาวางก่อนนะครับ timer 1ลาก 1 ลาก กดอีกครั้งลากมา 2 timer 1 เราก็ interval 1,000 หมายความว่าทำงานทุกๆ 1,000 millisec หรือ 1 วินาทีนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามา ดู timer 1เขาโค้ดว่ายังไง เราลองไปดูโค้ดต้นฉบับนะครับ โค้ดต้นฉบับ เขาจะมีการโค้ดว่า option explicit หมายถึง ให้ตัวแปรมีการกำหนดค่าก่อนทำงาน แล้วมาเช็ค แล้วก็ตองตัวแปรว่า date 1เป็น string เราก็ลองขีดตามเขาก่อนนะครับ เดี๋ยว อ๋อ อันนั้นเป็น form load timer 1นี่เป็นเรื่องของ time label 1 caption เท่ากับ time string โอเคครับ timer 1 timer 1นี่จะเป็นเรื่องของ timer 1นี่เป็นเรื่องของ time นะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเหมือนเขาคือ label 1 caption มาแล้วครับ เท่ากับ time string เราลองรันดูนะครับ มาแล้วครับ เพียงเท่าโดยโค้ดสั้นๆแค่นี้เราก็สามารถได้เวลา มาโชว์ที่ในโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับ stop ไปก่อน คราวนี้เราได้เวลาเรียบร้อยต่อไปเรื่องของโค้ดของเดทซึ่งค่อนข้างจะยาวนิดนึง สังเกตนะครับต้นโค้ดต้นฉบับใช้ timer 2 จะมีการ เรียกวันที่โดยใช้คำสั่ง now ซะก่อน date เท่ากับ now date 1เท่ากับ date และ date 1ก็คือเอาวันที่ที่เรียกค่าได้จากค่าปัจจุบันนำมาเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า date 1แล้วจึงนำ date 1เนี่ยบรรจุค่าปรับ format ของ date 1อย่างที่เห็นนี่ครับ format วงเล็บเปิด date ลอง label 2แล้วก็ค่อยนำค่า date ที่มีการปรับรูปแบบการแสดงผลแล้วไปโยนเข้าไว้ใน label 2เดี๋ยวเราโค้ดที่ general ก่อนนะครับ option explicit dimension date 1 as string ไม่เราไม่เอา form load นะครับ เราเอาที่ general พิมพ์ว่า option explicit ไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่า option option ไม่มี C OP สะกดถูกหรือเปล่า EXPLICIT option ก็ option ธรรมดา ต่อมาก็มา โอ้เดี๋ยว ต้องเดท1 dimension date 1 as string โอเคคราวนี้ก็มา timer 2 ก็คือระบุเรียกเอาวันที่ ปัจจุบันมาจากเครื่องก่อนคือ date เท่ากับ now เสร็จแล้วก็โยนค่าเวลาปัจจุบันนี้ เข้าไปใน date 1ในนั้นเขียนว่า date 1เท่ากับ date ทีนี้ในตัว date ปรับ format date 1เท่ากับ format date comma long date date 1เท่ากับ format โอ้ format date date comma long date date comma double quote long date Label อะไรที่ใช้ date label 2ก็ใส่ว่า label 2เท่ากับ เดท1ถูกไหมโค้ด อ๋อ label 2 dot caption โทษที label 2 dot caption เท่ากับ date 1ลองรันดูนะครับ อ้าว ฟอนต์ตัวนี้ เดททำไมเป็นเช่นนี้ เดท1 as string date 1เท่ากับ date format เดี๋ยวลองดูฟอนต์ของต้นฉบับของเดท1นะครับว่าใช้ฟอนต์อะไร อ๋อเขาใช้ MS Sans Serif แล้วโปรเจกต์ที่เราทำเดทตัวนี้ใช้เป็นฟอนต์A B C D E F อ๋อเราเป็นฟอนต์ Arial ฟอนต์ Arial รู้สึกจะแสดงภาษาไทยไม่ได้ เราลองเป็น ถ้าไม่ MS Sans Serif ก็เป็นอังสนาก็น่าจะได้อังสนา New เสร็จแล้วเป็น28เล็กไปไหม รู้สึกจะเล็กไปเอาลองดูแล้วกัน เอ๊ะเอาทำไมยังแสดงไม่ได้ คอมมาลองเดท ลองเปลี่ยนเป็น MS Sans Serif เหมือนเขาแล้วกัน โอเคแล้วครับแสดงภาษาไทยได้ละ ก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์ลงแล้วกันเอา18ก็พอแล้วเพ โอเคได้แล้วครับนาฬิกาของเราก็ ปรับแต่งอีกนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ ปรับตรงนี้เข้ามาหน่อยนึง ทีนี้ ถ้าเราอยากได้ฟอนต์สวยๆ ถ้าอยากได้ฟอนต์สวยๆ เราก็ไอคอนตรงนี้ ก็คงจะต้องไปดูในตัว VB6 แล้วครับ ไปที่โปรแกรมไฟล์ มันอยู่ในชุดของ Microsoft Visual Studio VB98 ไม่แน่ใจว่าอยู่เทมเพลตหรืออยู่ใน อยู่ในไหนนะ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ ลองเข้ามาดูในนี้ C Program Files Microsoft Visual Studio รู้สึกจะอยู่ใน Common Graphic Icon เราก็ดูแล้วกันจะเอาอันไหน Icon Backdrop Flag Office นาฬิกาอยู่ไหนนาฬิกา Office Miscellaneous เอาคอก5เนี่ยอยู่ใน Miscellaneous Miss Icon Common VB98 อยู่ใน Common นะครับ Graphic Icon Miscellaneous คลิกตัวนี้แล้วกัน Open โอเคครับเราก็จะได้ไอคอนฟอร์มที่ นั่นจากการเซฟโปรเจกต์นะครับ ไปที่งาน ที่เราทำไว้ในปัจจุบัน SN Work 1Y52 การโปรแกรมเชิงวัตถุ Unit 2 ทำโฟลเดอร์ Date Time
กว้างนี่เป็นกระดาน
Save Save เรียบร้อยแล้วครับ ลอง play ดู แล้วก็เรายังสามารถ compile ไปเป็นนาฬิกาเพื่อไว้ใช้บน เครื่อง PC ของเราเองโดยตรงด้วยนะครับ สั่ง compile เราก็บอกว่าให้ทำเอาไว้บนเดสก์ท็อป ตั้งชื่อซะว่านาฬิกา โอเคครับ ผมก็จะได้นาฬิกา ที่หน้าจอขึ้นมาหนึ่งเรือน